สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวนะครับ High Grade 1:144 Metal Armor นะครับผม XD-01 นะครับ บวก XDFU-01 นะฮะ ดราโกน่า 1 นะฮะ แล้วก็ Plus Lifter 1 นะ ชื่อยาวมากนะครับ ก็เรียกสั้นๆว่า ดราโกน่า แล้วก็ Plus Lifter ละกันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมี part อาวุธปืนที่จะเป็น hand railgun นะครับ อันนี้คือ hand railgun นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น double hand railgun นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะติดมือไว้อยู่นะครับ ก็คือเป็นตัวปืนใหญ่แล้วก็ปืนเล็กนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็น railgun ทั้งคู่นะครับ ตามนี้ แล้วก็ จะเป็น ตัวของ มันไม่ได้เรียกว่า beam saber นะ แต่ว่า มันคือ beam saber นั่นแหละ เป็นแบบคู่นะฮะ แล้วก็จะเป็นแบบเดี่ยวจะติดอยู่ข้างเอวนะครับ ในส่วนของระเบิดนะครับ จะมีหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นติดที่ไหล่ติดที่แขนนะครับ แล้วก็ ตรงปีกก็เป็น ตัวระเบิดนะครับ เยอะมาก แล้วก็ยังมีตัวของ อันนี้จะเป็นกระสุนนะฮะกระสุนสำรอง ซึ่ง มันจะอยู่กับ ตัวของ railgun อันนี้สามารถถอดนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้นะครับ แล้วก็จะมีสำรองอยู่ที่ติดแขนอีกทั้งสองข้างนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นที่เป็นสำรองนะครับ ติดกระบอกอีกหนึ่งเป็นทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นตรงนี้ ชิ้นตรงหัวเนี่ย เลือกติดได้นะครับ ซึ่งพอดูจากในรูปเนี่ย มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ดูจากของจริงแล้วเนี่ย มันมีความต่างกัน นิดนึงในส่วนของมุมโค้งนะฮะด้านบนตรงนี้ อ่ะ นี่ก็คือทั้งหมด ของอุปกรณ์ที่มาในกล่องนี้นะฮะ ดราโกน่าแล้วก็ Plus Lifter นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับนะครับ ทั้งหมดดีกว่าอ๋อลืมพูดถึงโล่ไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาค่อยมาว่ากัน ไปดูจุดขยับกันเลย สำหรับในส่วนของตัวดราโกน่านะครับ ก็ ต้องชมก่อนในเรื่องของการแยกสีแล้วกันนะครับ แต่ว่าจุดอ่อนนะครับ ที่เจอแน่นอนในเรื่องของความหลวมนะฮะ คือผมจะเจอที่แขนนะครับ ข้างนี้นะครับ แล้วก็ ที่ขานะครับ ข้างนี้นะครับ คือหลวมมากนะครับ หลวมแบบ เรียกว่าหลวมแบบมีปัญหาดีกว่า เพราะโดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องจุดหลวมเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใคร จะเล่นตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะต้องกำจัดเรื่องความหลวมออกไปอย่างแน่นอนและ เนื่องจากราคาก็ไม่ใช่ว่าถูกนะครับเป็นไฮเกรด 1,300 บาทเนี่ย แล้วมาเจอเรื่องหลวมแบบอย่างนี้อีกอะแบบ คือ ก็ดูจะไม่ค่อยสมกับตัวเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเบ้าเนี่ย มันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เทียบกันนะครับกับตัวจุดรับแล้วก็จุดเสียบ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นที่ข้างเดียวนะครับข้างนี้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าที่จะมีเหมือนกันก็คือในเรื่องของการที่มันจะหลุดง่ายนะครับเป็นเรื่องของหลุดง่ายตัวนี้ชมเลยว่า เขาทำเป็นโครงในมาแบบทั้งตัวนะฮะ ทำเป็นโครงในมาเลย ก็ถ้าใครได้ดูในส่วนของที่ผมทำ speedbuild ไปก็จะเห็นในส่วนของโครงในตรงนั้นไป จุดขยับของขาเนี่ยอันนี้ ไม่เป็นไรมันเป็นตัวเสียบของตัวนี้ ตัว beam saber นะครับ ติดเข้าง่ายๆ แบบนี้ จุดขยับขานะครับ2จังหวะนะครับจุดขยับแขนก็2จังหวะอีกเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าแขนหลวมนะครับ ตัวระเบิดจะมีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสามารถถอดออกมาได้ นี่ถอดออกมาอย่างนี้ตัวระเบิด แต่ก็ มันไม่ได้มีจุดถือจุดอะไรนะ ตัวเอวนะครับยกได้นะครับ ไปมาอย่างนี้ด้วย แล้วก็ด้านใน การแยกสีนะครับทำได้ดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ตัวร่องระบายอากาศก็ทำลวดลายมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว post action ต่างๆอ่ะคือมันทำได้ไม่มีปัญหาเลยนะฮะแต่อย่างที่เห็นนะครับมันก็จะมีหลุดร่วงนะครับข้อมือนี้ก็หลวมนะฮะ ข้อมือนี้หลวมเลยนะฮะ post action ก็ยังทำได้ดีนะครับ ตามนี้ แล้วก็ในเรื่องของ part อาวุธนะครับก็ จะมีตามที่ได้บอกไป จุดหนึ่งที่ไม่ชอบบอกเลยว่าไม่ชอบมากก็คือในส่วนของการถอดมือเข้าออก นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีปืน2แบบนะครับ ก็จะต้องถอดมือเข้าออก เยอะนะครับแล้วก็ การถอดมือเข้าออกเนี่ย ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับ ผมต้องใช้ ตัวของใบมีดมางัดนะครับ แล้วก็ ตัวมือแบบนี้อีกเช่นเดียวกันในการถือตัว beam saber ก็ต้องถอดเข้าถอดออกนะฮะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจุดหลวมคือเนื่องจากว่าถืออาวุธที่ค่อนข้างจะหนัก ทำให้ในการทำ post action เนี่ย ค่อนข้างยากนะครับ <laughs> บอกเลยว่าต้องทำค่อนข้างยากนะฮะ นี่ ไปไปมาๆมันก็หลุดรวมอีกแล้ว แล้วก็ มือที่เขาให้มาสำหรับถือปืนเนี่ยก็ดันเป็นมือขวาข้างเดียวก็เหมือนถูกบังคับให้ถือด้านขวานะครับเป็นตัวที่ข้างมีปัญหาด้วย แต่ทีเนี้ยด้านซ้ายไม่มีปัญหา ก็ยังแข็งแรงดีแต่ว่า เนี่ยก็มีมือมาข้างเดียวตามนี้ก็เลยทำให้ในการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะ เจอปัญหากันแล้วนะ ในส่วนของการติดนะครับ part ของระเบิดอันนี้นะครับก็ใช้ในการ ติดแบบ อย่างนี้ลงไปได้เลยนะครับ ในเรื่องของโล่นะฮะ โล่เนี่ยก็จะเป็นจอยกลมๆตรงนี้นะครับบวกกับแกนติดตรงนี้ สีดำๆนี้คือในส่วนของกระสุนนะครับซึ่งจะมีทั้งสองข้างนะครับเป็นกระสุนสำรอง นี่ติดโล่ลงไปสติกเกอร์นี่เป็นสติกเกอร์แบบพลาสติกสติกเกอร์นะฮะ นี่ ใช้วิธีหนีบก็หลุดง่ายแหละ ให้มันตรงล็อกหน่อยโอเค ตามนี้นะครับในส่วนของตัวหุ่นดราโกน่านะฮะ ในส่วนของลูกเล่นนะฮะด้านหลังลืมพูดถึงไปนะครับก็ จะเป็นในส่วนของการเปิด thruster ด้านหลังนะครับซึ่ง thruster เนี่ยมันจะขยับได้ตรงนี้ก็ขยับได้นะฮะตรงนี้ แล้วก็เอาตรงนี้ออกมา นี่ ก็จะมี thruster ทั้งหมด6ชิ้นนะครับซึ่ง ด้านในจะเป็น1 2 3 4 5 6นะครับแต่ว่า เราจะต้องใช้แกนนะครับตรงนี้เวลาติดคู่กับในส่วนของ plus lifter 1เนี่ย นี่ ติดอันนี้ลงไปเราจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าสีอ่ะ มันไม่มี แยกสีตรงนี้มานะครับไม่ได้มีแยกสีตรงนี้มา ในส่วนของที่เป็น thruster นะ ในการติดตัว plus lifter 1เนี่ย ก็ต้องติดตัวนี้ ลงไปก่อนนะครับมันจะเข้าล็อกตรงนี้พอดี นี่ ซึ่งปีกเนี่ย ก็สามารถพับขึ้นพับลงได้นะครับ แล้วก็ ตัวของ plus lifter 1 อีกส่วนนึงนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้ ก็จะติดล็อกกับตรงนี้พอดีนะครับแน่นอนปีกก็ขยับได้ขึ้นลงนะฮะ ตรงนี้ขยับได้ขึ้นลงนะครับ แล้วก็เอาหัว นะครับ ติดกลับเข้าไป ทีนี้จุดขยับของหัวนะครับก็เป็นลักษณะบอลจอยเหมือนไฮเกรดทั่วไปนะครับแต่ว่า เราเล่นเนี่ยมันจะติดตรงเข่าเนี่ยผมว่าถ้าเล่นไม่ระวังมีโอกาสหลุดแน่นอนมันไม่ได้เหมือนเข่าของกันดั้มนะ คือเข่ามันงุ้มไปด้านหลังเนี่ยเวลาเราจะจับบิดอะไรเงี้ยมันโดนนิ้วเราตลอดเวลาเลยยิ่งกว่ากันดั้มอีกนะฮะ ในส่วนของการพับปีกเก็บเอ้าเห็นไหม <laughs> เนี่ย ยังไม่ทันไรเลยก็หลุดไปหลุดมาละ ให้เห็นแกนกันไปแกนมันเป็นแกนตรงๆแบบนี้เลยนะฮะ ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้มีตัวที่มันทำให้แน่นขึ้นอ่ะมันเป็นแบบ เสียบไปตรงๆอย่างนี้เลยอ่ะนะฮะมันก็ เล่นเล่นเล่นมันก็บิดมันก็หลวมนะฮะ ในส่วนของการพับปีกเก็บนะครับก็พับแบบนี้นะครับในลักษณะแบบจอดนะ ก็พับตรงนี้เก็บ ลงมานะครับ นี่ ตัวของด้านหลังนะครับตรงนี้จะเป็นบานพับซึ่งสามารถขยับได้และตรงนี้จะเป็นตัวที่เก็บใบมีดนะฮะ เราสามารถดึงมันออกมาได้นะฮะ เช่นเดิม ค่อนข้างจะเอาออกมาลำบาก นี่ ก็จะเก็บเป็นตัวมีดสั้นนะครับอยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับ เรียกว่าตัวนี้เนี่ย มีอาวุธ รอบตัวกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวมาฟังสรุปกันเลยดีกว่า เรามาสรุปกันดีกว่าครับสำหรับตัวดราโกน่าแล้วก็ตัว Plus Lifter 1 นะฮะ ในเรื่องของการแยกสีนะครับต้องเรียกว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ โครงในตัวนี้มีโครงในนะครับแล้วก็การประกอบไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในเรื่องของจุดตัดเส้น มีมาให้พอสมควรในเรื่องของสีขาวทั้งตัวนี้นะครับ พลาสติกนะครับพลาสติกออกไปทางแบบพลาสติกด้านนะฮะ ในเรื่องของ part อาวุธมีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบปืนระเบิดนะครับตรงนี้เรียกว่าจัดเต็มนะครับสำหรับตัวของ Dragona แล้วก็ Plus Lifter 1 จุดอ่อนข้อเสีย ในเรื่องของความหลวมนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเจอเหมือนผมหรือเปล่า แต่ของผม ขาซ้ายหลวม แขนขวาหลวมนะครับทำให้ในการออก post action บางอย่างทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ในเรื่องของดีไซน์นะครับก็ต้องยอมรับว่าตัวนี้เป็นแอนิเมชันจากการ์ตูนที่ เก่าแล้วนะครับดีไซน์นะครับก็จะอิงตามตัวแอนิเมชันนั้นนะครับ ซึ่งถ้าใคร อาจจะเป็นวัยรุ่นหน่อยนะครับอาจจะไม่ถูกใจในดีไซน์ของตัวนี้เท่าไหร่แต่ถ้าใครที่มีอายุเยอะแล้วแล้วมีความ ผูกพันกับ character design ตัวละครตัวนี้นะครับก็คงจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็ย้ำกันอีกทีในเรื่องของใครไปประกอบแล้วเจอจุดหลวมก็แก้จุดหลวมตรงนั้นกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้อะไรนะน้ำยาแก้หลวมหรือใช้น้ำยาเคลือบเล็บ หรือพอกกาวอะไรกันไปก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับเพราะต้องเจอแน่นอนนะครับ โดยรวมตัวนี้ สำหรับผมนะฮะก็ก้ำกึ่งนะฮะได้ทั้งดีแล้วก็ขี้เหร่ไปในตัวเดียวกันนะครับ ก็ถ้าตัดเรื่อง ความหลวมไปนะผมว่าตัวนี้เนี่ย ก็จะกล้าพูดได้เลยว่าควรจะมีอีกหนึ่งตัวนะครับผม โอเค ก็คร่าวๆตามนี้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไร ต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม